สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ นี่ บอกแล้วว่าฝนตกเพื่อนๆ ดีนะเมื่อวานที่ยายไปเก็บ พวก ผลไม้ไว้ พวกผักพวกผลไม้ มะเขือเทศ พรุ่งนี้จะเอาไปฝากญาติ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก ถึงมันแดดออกยายก็ไปเก็บไม่ได้ตอนนี้ ต้นมันเปียก ก็ได้เท่าที่ได้เนาะ นี่ยายจะมาเก็บข้าวโพดไปตำกินวันนี้ เดี๋ยวจัดกล่องของฝากเดี๋ยว เฮ้ย เดินมา กล่องของฝากเดี๋ยวยาย กินข้าวเสร็จก่อน หวานหวานเพื่อนๆ ลูกใหญ่ แดดออก หวานดี เบ้อเร่อเลย ลูกเบ้อเร่อเลย ปลูกใหม่ ใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างดี มันก็เลย สมบูรณ์ เกี่ยวกันกับเก็บข้าวโพดไปตำไหมเนี่ย <laughs> หวาน ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเนี่ย ตั้งใจว่าจะมาเอาข้าวโพดอย่างเดียว ถือไป หักต้นมันทิ้งก่อน หนึ่ง สอง สาม นี่เอานี่ไว้ทำพันธุ์ นี่อันนี้ต้นสูงสุดๆเลยเนี่ย โอ้ย นู่น นู่น ดูต้นเขา นู่น อึ๊บ เอาไปต้มกินเลย ต้มให้แฟนยายกินด้วย อันนี้มีฝักไหมอะ ไม่น่าจะมี หักออก หักออก แล้วอีกเท่าไหร่เนี่ย เหลือเยอะไหม เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะ เก็บหมดแล้วเพื่อนๆ นี่ เหลืออยู่ อันนั้นเอาไว้ทำพันธุ์ต้นเดียว เนาะ นี่ เอาไปตำ เดี๋ยวจะพาตำข้าวโพดกินนะคะวันนี้ พอใจกับข้าวโพดยายมากเลย แบบว่ามันฝักมันเต็มหมดเลยนะ มันไม่มีแบบฝักแบบหล่อๆเนี่ย เนี่ยถ้ามันน้อยๆอย่างนี้ก็เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ค่อยเยอะนะ บางอันนะ เล็กๆ แต่เต็มเลยบางอัน เต็ม แต่อันนี้ดูดิ นี่ ไม่มีก็คือไม่มีเลย แบบพอใจพอใจนะ ปลูกครั้งแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ทำแค่สองฝักก็พอละเนาะ กินคนเดียว ยายจะใส่แอปเปิลใส่ลูกพรุนไปหน่อยนึง มะเขือเทศ เนาะ ตอนนี้ต้มกุ้งกับปลาหมึกอยู่ มาตำพริกแหลกแล้ว ใส่ผงนัว ใส่มะนาวลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป ชุด ชุด เดี๋ยวเอาน้ำตาลหน่อยนึง ใส่น้ำตาลลงไป แต่แซ่บแท้เพื่อนๆใส่ข้าวโพดลงไป มองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆ <laughs> มองไม่เห็นหรอกกล้องมัน ตั้งไม่เป็น ตั้งกล้องไม่เป็นไม่ใช่ฝีมือทำกับข้าว ฝีมือกล้องถ่ายทำสวน <laughs> ฝีมือกล้องถ่ายทำสวนนะคะ FC ขอจัดตำผลไม้รวม ยังไม่ได้ตำเลย <laughs> กินอยู่ทุกวันทุกวันยังไม่ได้ตำเดี๋ยวอากาศดีๆจะยกครกไปตำในสวนนะผลไม้รวม นี่นะคะเพื่อนๆ ตำข้าวโพดนะคะ ยั่วๆไปเดี๋ยวยายจะพาไปชิม เป็นตาแซ่บไหม แซ่บอยู่เด้อ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมา ตำข้าวโพดนะคะ ยั่วๆ <laughs> อันนี้มีฝักหนึ่ง จำได้ไหมต้นที่สูงกว่าเพื่อนอ่ะยายนึกไว้แล้วเชียว ยายแบบว่า คิดว่าเขากลายพันธุ์ แบบว่าจะเป็นข้าวโพดที่เขาเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดที่เขาปลูกตามฟาร์มเนี่ยนะ มันมีอยู่ต้นหนึ่ง มีสองฝัก สามฝักกับฝักเล็กฝักหนึ่ง คราวที่แล้วยายเอามาต้มกิน ก็โอเคอยู่นะ แล้วคราวเนี้ย มันแก่แล้ว จริงๆด้วยมันกลายพันธุ์มันจะออกแข็งแต่ว่าไม่หมดทั้งฝักนะ เคยเจอไหมบ้านเรามันจะมี แบบว่ามันผสม มีฝักมีใหญ่มีเล็กนะเม็ดเขานะเม็ดเขานะ มีแบบแข็งกับแบบนิ่ม ข้าวโพดที่เขามาทำอาหารสัตว์เนี่ย แก่แล้วมันจะแข็ง ดอกไม้ซื้อมาให้เขา <laughs> ก่อนที่จะเอามาให้เขา เอามาจัดแจกันดอกไม้ก่อน <laughs> เอา มาทำวิวก่อน เอามาทำ ถ่ายรูปให้หน่อย อากาศดีดีมันเนาะ ตัวใหญ่ ดูดิ อันนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวจะให้ดูแตกต่างกันมากเลย <laughs> กุ้ง <laughs> อันนี้ซื้อแถวนี้ อันนี้ซื้อมาจากร้านเอเชีย ไม่ได้เอากระดาษมา ของกินเล่นๆ เผ็ด น้ำตั้งอยู่ตรงนู้น จะลุกไปเอาก็ขัดจังหวะ กำลังอร่อย ยายลืมถ่ายให้ดู มันมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อยู่ในฝักเดียวกัน ไปแค่นี้แหละเพื่อน ยายไปเอาน้ำมากินก่อน แล้วค่อยมากินต่อ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ